สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เก๋สายใยธรรมในช่องอุษานาคีกันอีกแล้วนะคะ มีคำถามว่า เป็นคนไม่ชอบขี้เกียจปฏิบัติแต่ชอบฟังอะไรแบบนี้ คือมีอะไรขวางใช่ไหมครับ ต้องเปิดทางบ่อยๆหรือเปล่าครับ อ่า จริงๆแล้วก็เกิดจากหลายช่องทางนะคะ ที่เกิดในระบบกระแสจิตของเรา หนึ่ง อาจจะเคยเป็นนิสัยส่วนตัว ติดตัวมาแต่อดีตชาติ ในหลายภพหลายชาติที่มันยังนอนเนืองอยู่ เวลาเราคิดจะทำความดีหรือจะทำในสิ่งดีๆ เขาก็จะมาสกัดกั้นจิตเรา ขึ้นมาสกัดกั้น เมื่อเราปฏิบัติก็จะขึ้นมาเยอะขึ้น เมื่อขึ้นมาเราต้อง ทำความให้รู้เท่าทันก็คือพยายามฝึกจิตให้เห็นจิต สังเกตดูจิตของตัวเองว่าเรามีตัวไหนที่มันเด่นขึ้นมา มีขี้เกียจ มีอาฆาตพยาบาท มีอิจฉาตาร้อน หรือเราเป็นคนเมตตาจิตไหม หรือมันมีจิตดวงไหนที่มันเด่นขึ้นมา หรือว่าเป็นคนขี้งอน เป็นคนคิดเล็กคิดน้อย เป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นไหม เป็นคนในแบบไหน อ่ะ เราก็ดูในลักษณะจิตของตัวเอง หรือดูพฤติกรรมนิสัยที่มันเกิดขึ้นในระบบจิตของเราได้นะคะ เมื่อเราเห็นแล้วเราสังเกตจิตว่าจิตของเรามันมีสิ่งเหล่านี้ ถ้าจิตของเรามันมีอะไรที่มันดีๆอยู่แล้ว ก็ให้เราฝึกต่อ แล้วก็ให้ทำให้เจริญยิ่งๆขึ้นไป ส่วนจิตไหนที่มันไม่ดี เราก็ค่อยๆดับนะคะ ค่อยๆดับแล้วก็ให้เบาลงไป มันก็จะทำให้เราเนี่ยเริ่มเห็นจิตตัวเอง แล้วเราก็จะค่อยๆตัดรากถอนโคน อะไรที่มันไม่ดีเราก็พิจารณาด้วยอริยสัจสี่ เมื่อเราเข้าถึงแล้วว่าทุกข์มันเกิดจากตัวนี้ สาเหตุมันเกิดจากสิ่งนี้มันเกิดจากพื้นเพนิสัยหรือจริตจริยาของเราที่มันติดตัวมาเป็นสัญญา ติดเป็นสัญญากับสัญญามากับเราเป็นความจำได้หมายรู้ในจิตของเรา เมื่อเรามีพฤติกรรมมีนิสัยแบบไหนมันก็จะติดตัวเราไปในทุกภพทุกชาติทุกภูมิ จนกว่าเราจะปฏิบัติเป็นสัญญาใหม่เกิดกุศลผลบุญมันก็จะค่อยๆดับไปค่ะ เมื่อเรารู้เช่นนี้แล้วเราก็มาเริ่มฝึกปฏิบัตินะคะ ฝึกจิตให้เห็นจิตแล้วก็ฝึกดับในจิตเหล่านี้แล้วก็พยายามตัดรากถอนโคนแล้วก็ปฏิบัติไป เมื่อเรานำอริยสัจสี่หรือมรรคมีองค์แปดเข้ามาพิจารณาเพื่อปรับใช้ ปรับในความคิดของเรา เราก็จะมีปัญญาอันเห็นชอบ เราก็จะดำเนินชีวิตไปได้ถูกต้อง ความคิดความอ่านก็จะมีสติดีสัมปชัญญะดี มีสติปัฏฐานสี่ดำรงอยู่ไว้ในกายเวทนาจิตธรรม เราก็จะเริ่มเข้าใจว่าจิตเหล่านี้มันติดตัวเรามา เมื่อเรารู้เราเห็นแล้วว่ามันขี้เกียจ เราก็แก้ด้วยการคิดใหม่ทำใหม่ว่า เมื่อเราขี้เกียจเราก็ลุกขึ้นมาทำให้ได้ เมื่อเราคิดว่าเราขี้เกียจเราก็จะลบคำขี้เกียจตรงนั้นออก เราก็จะลบความคิดนั้นออกไป แล้วก็เปลี่ยนเป็นความคิดใหม่ค่ะ แก้ด้วยการปรับความคิดใหม่นะคะ ใช้อริยสัจสี่เข้ามา เมื่อรู้เหตุ รู้ผล เราก็จะดับได้ แล้วก็ดำเนินไปในทางที่ชอบที่ควรด้วยมรรคมีองค์แปดนะคะ ค่ะ แต่ขั้นตอนนี้ถ้าพูดถึงบางท่านก็จะบอกว่ามัน เป็นอะไรที่ทำได้ยาก บางท่านก็อาจจะมีนิวรณ์นะคะ นิวรณ์เป็นตัวสกัดกั้น ก็จะมีทำให้เราคิดต่างๆนานานะคะ เกิดขึ้น ค่ะ ค่ะ วิธีอีกวิธีหนึ่งนะคะที่ง่ายที่สุดที่จะทำได้เหมือนที่คำถามของเราว่า หรือว่าเราจะต้องขอเปิดทางเรื่อยๆบ่อยๆ เหมือนคำถามที่ได้สอบถามเข้ามานะคะว่าหรือเราจะต้องขอเปิดทางบ่อยๆ ถึงจะทำให้เราหยุดขี้เกียจ ถึงจะสามารถลุกขึ้นมาปฏิบัติต่อได้ดีขึ้น อ่ะ เป็นคำถามที่ดีนะคะ ถือว่าเป็นคำถามแล้วก็คำตอบนะคะว่าใช่ค่ะ ให้เราขอเปิดทางบ่อยๆ เราก็จะมีแรงฮึกเหิม แล้วก็รู้สึกว่าจิตใจมันสดชื่นเบิกบานที่จะลุกมาทำอะไรต่างๆนานาได้ และที่สำคัญนะคะ ให้แผ่เมตตาให้ตนเองนะคะ เวลาที่มีอาการลักษณะนี้ หรือไม่ว่าจะอารมณ์ซึมเศร้า ขี้เกียจ หรือมีจิตที่คิดคุ้นคิดที่แบบมันมีปัญหาเกิดขึ้นในจิตของเรา ให้กำหนดจิตแล้วก็แผ่เมตตาให้จิตตัวเองได้ในขณะนั้นเลยนะ เอ่ยชื่อจริงนามสกุลชื่อเล่นตัวเองนึกถึงหน้าตัวเองขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ระลึกในจิตได้เลยในขณะนั้นๆ ขอเปิดทางเสร็จก็แผ่เมตตาให้ตัวเอง ขอให้ข้าพเจ้ามีจิตที่เบิกบาน มีจิตที่ไม่เศร้าหมอง มีจิตที่มีสติดี มีจิตที่รู้เท่าถึงการ มีจิตที่รู้เท่าทันกิเลสต่างๆ เกิดขึ้นในจิตเรา ขอให้เรามีตัวรู้เท่าทันกิเลส และมีตัวรู้ และมีตัวรู้เกิดขึ้น เกิดความรู้พิเศษ ไม่ว่าจะเป็นความรู้พิเศษ ขอให้เรามีความรู้ตัวเกิดขึ้น ขอให้ข้าพเจ้ามีความขยันขันแข็ง ไม่เหนื่อย มีพลัง แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอให้ข้าพเจ้ามีสุขภาพดี ขอให้มีจิตที่แจ่มใสเบิกบานอยู่ตลอดเวลา ค่ะ สาธุ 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 เราก็สามารถแผ่แบบนี้ อาจารย์ก็จะใช้สูตรนี้ตลอด แล้วก็ทำให้จิตเรารู้สึกมันสดชื่นเบิกบาน แล้วก็มีความเข้มแข็งมากขึ้น ค่ะ เราอาจจะขอความเข้มแข็งให้จิตเราด้วยนะคะ มีพลังดี แล้วก็มีความคิดดี แล้วก็ขอความสำเร็จดีเป็นเลิศทุกอย่างทุกประการสำหรับตัวเรา ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับคำขอของเรานะคะ เราสามารถขอได้เลยนะคะ เมื่อมีเหตุการณ์ใดๆก็ดีที่เกิดขึ้น ขอให้ข้าพเจ้าผ่านอุปสรรค ผ่านเหตุการณ์ทั้งหลายที่มันร้ายๆจากร้ายกลายเป็นดี หรือเรารู้สึกไม่ดีเลย ตื่นเช้ามาหรือฝันร้าย ตื่นเช้ามาเราก็สามารถระลึกขอพรแผ่เมตตาให้ตัวเองได้เลย แล้วก็ขอเปิดทางก่อนก็ได้นะคะ หรือจะขอแผ่เมตตาให้ตัวเองได้เลย ขอให้เราพ้นวิกฤต ขอให้เราสิ่งที่เราฝันมาเป็นสิ่งที่ฝันร้าย ขอให้เป็นการฝันร้ายที่เป็นดี จากร้ายให้เป็นเหตุดีค่ะ เคราะห์ก็ให้เป็นเคราะห์ดีค่ะ สิ่งเหล่านี้เราสามารถขอได้แผ่เมตตาตัวเองได้ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วเราจะรู้สึกว่าเวลาที่เราแผ่เช่นนี้เหมือนจิตเรามีพลัง แล้วส่งมอบพลังให้กับตัวเอง แล้วก็จะเกิดสิ่งดี หรือถ้าใครฝึกพลังจักรวาลได้เราสามารถดึงพลังจักรวาลลงมา แล้วมีแสงทองรอบตัวหรือแสงสีเหลืองสีขาว สามารถกำหนดครอบคลุมตัวเอง แล้วก็ตั้งจิตระลึกขอพรให้กับตัวเอง พบความสำเร็จในเรื่องนั้นๆ ก็จะสามารถมีพลังเบิกบาน แล้วก็สำเร็จในเรื่องนั้นๆได้โดยอัตโนมัตินะคะ เราสามารถฝึกหรือเล่นเช่นนี้ได้นะคะ เป็นคำถามที่ดีมากๆนะคะ ค่ะ เพราะอาจารย์ก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เช่นกันในการฝึกใหม่ๆ อยู่ดีก็รู้สึกขี้เกียจไม่อยากฝึกทั้งที่ฝึกมาตลอด แล้วอยู่ดีก็มีเหตุแบบว่า เอ๊ะ ทำไมเราต้องขี้เกียจ เราไม่อยากฝึก อ่า เราไม่อยากปฏิบัติ เมื่อเราสังเกตว่า เอ๊ะ แต่ก่อนหน้านี้เราก็ชอบการปฏิบัติ แล้วทำไมอยู่ดีวันนี้ ถึงมีอาการขี้เกียจ บางทีมันก็ไม่ได้เกิดจากแต่สัญญากรรมจากจิตของเราที่เคยติดสบายมาแต่อย่างเดียว มันอาจจะเกิดจากสื่อรอบๆตัวที่มาสัมผัส คือไม่อยากให้เราได้ปฏิบัติ เหมือนมารชนิดหนึ่งที่อยู่รอบตัวเรา หรือสื่อต่างๆที่มาสอบใจเรา ว่าเราจะทำไหม ถ้าสมมุติว่ามีจิตที่ขี้เกียจ เราจะคิดได้ เราจะฝึก หรือเราจะมีความพยายามที่จะลุกขึ้นไปปฏิบัติไหม ให้สำเร็จในวันนั้นไหม ค่ะ ก็เป็นบททดสอบเช่นกันนะคะ แต่ถ้าเรามีสติเข้มแข็ง มีจิตที่มุ่งมั่น เราก็จะผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ ขอเปิดทางแผ่เมตตาให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็ ทำสติให้ดี มีจิตที่เข้มแข็ง ขอความเข้มแข็งในตัวเราจิตเรา แล้ว ก็ มีอริยสัจสี่ในตัวเรา มีสติปัฏฐานสี่ไว้กำกับไว้กับตัวเรา ก็จะสามารถทำให้เราเข้าถึงแล้วก็พ้นอุปสรรคแล้วก็ชนะตนเองได้ง่ายนะคะ ขอให้เราเนี่ย รู้ และก็รู้เท่าทันกิเลสของตัวเอง เกิดตัวรู้ เกิดปัญญา เข้าถึงง่าย เข้าใจในธรรมขั้นสูงโดยง่าย ปฏิบัติไปได้ง่ายได้คล่อง เราขอได้เลยนะคะ อันนี้อาจารย์แค่ระลึกหรือพูดเป็นตัวอย่างให้รับฟัง เราสามารถไปขอตามที่เจอในสถานการณ์นั้นๆ หรือขอความสำเร็จในเรื่องต่างๆได้ตามจิตปรารถนาเลยนะคะ แต่ถ้าเรามีศีลด้วย ฝึกสมาธิฝึกฌานด้วย วิปัสสนาด้วย แก้ไขกรรมไปด้วย การขอพรจะยิ่งสำลิดผลได้ง่ายนะคะ สามารถฝึกและแผ่เมตตาตัวเองได้ทุกขณะจิตนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราเกิดความชำนาญ ก็แนะนำให้ฝึกฌานด้วยนะคะ ก็จะทำให้เรามีฤทธิ์ทางใจ เกิดตัวรู้พิเศษเกิดขึ้น ความรู้ พิเศษเกิดขึ้น หรือวิชาสาม วิชาแปด อภิญญาหก ปฏิสัมภิทาญาณ สามารถเข้าสู่การบรรลุขั้นสูงเป็นพระอริยะได้นะคะ หรือเป็น อริยะบุคคลได้นะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ คำถามนี้มีประโยชน์มากค่ะ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อบุคคล ทั่วไปและก็ตอบให้ท่านแล้วนะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญ ขอบคุณที่รับชมติดตามอาจารย์เก๋นะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะ สาธุค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ